สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้อยู่หลังบ้านจ้า มาเดินแป๊บ แป๊บให้น้ำต้นทุเรียนที่ว่าปลูกไปเมื่อวานก่อนนะจ๊ะ พอดีเมื่อวานนี้ไปซื้อท่อแป๊บ ไปซื้อหัวสปริงเกอร์มา ก็เลยมาวางท่อจ้ะ ฝนบ่ตกสองมื้อละ แต่โปรย โปรยแบบบ่อิ่มหรอก น้ำอะเนาะ แต่จะรีบมาวางแป๊บทิ้งไว้ มื้อใดถ้าว่าช่วงฤดูฝนบ่มา หรือว่าฝนขาด ก็สิได้เปิดจ้า รดทุเรียนเลย อันนี้หลังบ้านเด้อ สวนมะขามหลังบ้านยายอั้มเด้อจ้า นี่เลยวิวบ้านเฮาจ้ะ ต่อได้สามหัวแล้วจ้ะเพื่อนๆ อยู่หลังบ้านมาสี่มื้อแล้วจ้า ถางป่าปลูกต้นทุเรียน ป่ามะขามก็ฮกจังจ้ะเพื่อนๆ มีมะขามหวาน มีต้นกล้วยแซมกันจ้า นี่จ้ะต้นทุเรียน สามมื้อละ สามมื้อ แต่เพิ่นก็ยังบ่เหงาเด้ เพิ่นแตกใบเลยจัง ก่อนสิมาปลูก เฮาเลี้ยงไว้เดือนหนึ่งแล้วจ้ะ ก่อนซื้อมาปุ๊บเราก็มาเปลี่ยนถุง แล้วก็เลี้ยงไว้เดือนหนึ่ง ถ้าจะปลูกเลยก็บ่มั่นใจจ้ะ กลัวเขาอีมาเหงา อันนี้สามมื้อละ ฝนก็โปรย แต่ฝนบ่ตกแรงจ้ะเพื่อนๆ เห็นบ่ เพิ่นแตกงามจัง แตกงามตั้งแต่เลี้ยงเดือนหนึ่งจ้ะเพื่อนๆ นี่เลย เดี๋ยวเหลืออีกหัวหนึ่งจ้ะ หัวสปริงเกอร์หัวสุดท้ายจ้ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยเนาะ จ้า ค่อยๆ เดินจ้ะ มันเป็นเขาที่ลาดชันจังจ้ะ อย่างรุ่นยายอั้มนี่ถ้าล้มเลยกลิ้งคลุงคลุงเลยจ้ะ นี่ต้นสุดท้ายจ้ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ นี่จ้ะต้นสุดท้าย เดี๋ยวสิวางแป๊บจ้ะ ต้นสุดท้ายแตกซ้าแด่ แต่ต้นสมบูรณ์ ต้นใหญ่ ต้นใหญ่แตกซ้าจ้ะ มา เหลืออีกหัวเดียวจ้ะ มาต่อกันเลย อื้อหือเหม็นจังกะ ส่วนหลังบ้านยังปลูกได้อีกจ้ะเพื่อนๆ ปลูกได้อีกประมาณเก็บ20ต้นนะจ้ะ ค่อยๆทยอยปลูกเอา เพราะว่าลูกคนก็บ่ว่างเฮ็ดหรอกเฮ็ดให้ลูกๆ นี่เลยจ้ะเนี่ย ต่อจากตรงนี้ไปจะได้อีก10กว่าต้นเลยจ้ะ ประมาณ20ต้น ถ้าเรามีกำลังปลูกเนาะ ค่อยๆเฮ็ด เฮ็ดไปทีละน้อย เฮ็ดเท่ากำลังเราก่อนเนาะ บ่ต้องไปหาจ้างคนงานเฮ็ดเอง เอาปอฟางมัดไว้ก่อน เดี๋ยวไปหาหลักใหญ่ๆ มาตอก มาตอกบังคับแป๊บไว้จ้ะ เวลาเราปล่อยน้ำมาแล้วช่วงนี้มันขาลงเนาะ ขาลงมันอาจจะกระทุ้งแป๊บแด่เนาะเพื่อนๆ เราต้องหาหลักมาตอกยึดไว้ก่อน น้ำปล่อยจากแปลงสตรอเบอรี่มานี่มันจะลงมาพี้เลยจ้ะ ลงบึ้มมาเลยจ้ะ ปลูกแซมไอ้ง่าสวนมะขามไว้จ้ะเพื่อนๆ เพราะว่าน้ำเราก็มีแล้ว น้ำที่เราต่อแป๊บไว้จากแปลงสตรอเบอรี่นะ แค่เราปลูกทุเรียนรองลงมาแล้วเราก็ต่อน้ำมาเลยจ้ะ เสร็จแล้วจ้า หลักสุดท้ายของเรา นี่จ้ะ หลักสุดท้าย แต่ยังบ่ได้ใส่ไอ้ที่ปิดนี้เทื่อ เดี๋ยวไปหามาอีกจัก เผื่อไว้อีกจักศอกหนึ่ง จักแขนหนึ่งก็ได้จ้ะ เอามาต่อแล้วก็ปิดสำรองไว้ เผื่อเราอาทิตย์หน้าหรือตอนใดเรามาปลูกต่อไปอีก ต่อจากนี้ไปเนาะ เราสิได้ต่อแป๊บยาวลงไปเลยจ้ะ เผื่อหมู่เขาแด่ นี่จ้ะ นี่คือต้นสุดท้ายของเรา ต้นทุเรียนจ้ะ ไปเด้อ ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเทื่อ ไปแล้ว บ๊ายบาย เบิ่งคลิปให้ยายอั้มได้เด้อ